รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ ปัญหาของเคสเราในวันนี้นะคะ เป็นเคสที่มาจากบ้านหลังเก่าเป็นต้นเหตุ มีการผ่าตัดมาแล้วถึง สี่ ครั้งด้วยกัน โดนโกงจนเกือบหมดตัว และปัญหาเรื่องของครอบครัวที่ทำให้เสียน้ำตามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรและบ้านใหม่ของเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ ตอนนี้พระนั่งอยู่กับพี่โอนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ้านใหญ่สวยงามมากเลย
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีปัญหา
ค่ะ
แต่เหมือนว่าหลักๆจะไม่ใช่เพราะบ้านหลังนี้
ใช่ค่ะ
หลังนี้เป็นหลังใหม่
ใช่ค่ะ
สร้างเสร็จกี่ปีแล้วคะ
เอ่อ เข้ามาอยู่ประมาณ สอง ปีแล้วค่ะ
สองปีก็ช่วงโควิดแรกเลย
ค่ะ ใช่
อันนี้ซื้อที่ปลูกเองหรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ เอ่อเป็นที่มรดกค่ะ แล้วก็ปลูกเอง
อ่า
จ้างบริษัทปลูกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แบบบงแบบบ้านเลือกเองหมด
เลือกเองค่ะ
โอ้อย่างนี้ถามพี่โอ๊คก่อนเลยว่าแล้วเรื่องของฮวงจุ้ยตี่ลี่ฮวงจุ้ยได้ติดตามหรือว่าศึกษามานานหรือยังคะ
ค่ะ ไม่มีความรู้เลยค่ะ ก็คือเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ
อืม
มีปัญหาทางด้านครอบครัว ก็คือต้องออกจากบ้านเก่าโดยแบบกะทันหันนะคะ
โอ้แต่ว่าเดี๋ยวนะ
ค่ะ
ออกกระทันหันแต่ว่าบ้านหลังเนี้ย
ก็ยังไม่
มันสร้างนะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นยังเป็นที่เปล่าถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ พี่ก็รีบไปหาแบบเพื่อที่จะรีบปลูกให้เสร็จ
แล้วออกกระทันหันแล้วมันปลูกในเวลาอยู่ทันเหรอพี่โอ๊
พี่ยังยังไม่เสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จ
อ๋อ
พี่ก็ต้องไปอาศัยบ้านน้องสาวอยู่ก่อน
อ๋อก็คือ ที่ว่ามีเหตุฉุกเฉินต้องออกจากที่เก่าเนี่ยก็คือออกเลย
ค่ะ ค่ะ ต้องออกเลยค่ะ
ในขณะที่นี่เป็นที่เปล่า
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็วิ่งหาแปลนเพื่อที่จะปลูก
ใช่ค่ะ ก็ไปโดย
ระหว่างนั้นก็ไปอยู่ที่อื่น
อยู่บ้านไปออกไปอยู่บ้านน้องสาวก่อน
โหโหดมากนะคะ
ค่ะ
สร้างกี่ปีคะ
เอ่อบ้านสัญญาหนึ่งปีก็เกินสัญญามาประมาณ
อืม
สามสี่ เดือนค่ะ คือสัญญามันหนึ่งปี
อืม
แล้วก็เราก็เหมือนกับแบบคอยกระตุ้นวิศวะที่คุมอะค่ะ
ค่ะ
ว่าเราไม่มีที่อยู่นะ เราเดือดร้อนจริงๆให้เขาช่วย
อ๋อช่วยหน่อย อ่า โอเคแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหลักๆเนี้ยมาจากที่บ้านหลังเก่าที่เคยอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังเก่านี่บ้านเป็นลักษณะแบบไหนคะ
เอ่อบ้านบ้านเดี่ยวค่ะ บ้านเดี่ยว
อืม อยู่มากี่ปีคะ
อยู่มาประมาณสาม สามสิบกว่าปีค่ะ
โอ้
ค่ะ
ค่อนชีวิตเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สามสิบกว่าปี บ้านหลังนั้นอยู่กันกี่คนคะ
เอ่อหลังนั้นอยู่กันก็อยู่สี่คนเองค่ะ อยู่
อืมก็ไม่เยอะเนาะ
พี่ พี่สามีแล้วก็ลูกสองคน
เอ๊ะ แต่ทำไมถึงโดนไล่ล่ะ เราก็อยู่แค่ครอบครัวเราไม่ใช่เหรอคะ
เออมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับ
คนใกล้ชิด
เอ่อ ใช่ค่ะ
อืมอ่ะอาจจะพูดยากเนาะบางเรื่องใช่ไหมคะแต่ทีนี้เอาสุขภาพก่อนละกัน
เออ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทราบว่าก็หนักหนาพอสมควรตอนที่อยู่บ้านหลังเก่าเป็นอะไรคะพี่โอ
ใช่ค่ะ ไม่เคยนอนหลับสนิทอะค่ะ มันจะเจ็บปวดแล้วก็ป่วยแบบจุกจิกจุกจิกผ่าตัดไปทั้งหมดสี่ครั้ง ครั้งล่าสุดเลยก็คือเจอเนื้องอกที่มดลูกสิบกว่าเซนคุณ
โอ้ยนั้นต้องผ่าแล้วไหมคะ
คุณหมอเขาก็นัดว่าจะตัดมดลูก ก็บอกคุณหมอว่า
ขอเลื่อน
เออพี่ขอนัดเป็น follow up แล้วกันเอ่อพี่จะลองมาปรับเปลี่ยนวิธีการกินอาหาร
อุ้ยเราไม่กลัวเหรอคะ ไม่กลัวว่ามันจะเป็นอะไรเหรอคะ
ก็ เอ่อคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวให้พี่คอยไปอัลตราซาวด์แล้วก็ follow up ดูทุกหกเดือน เขาบอกว่าให้พี่อะมาลองมันเป็นไปได้อย่างหนึ่งว่าถ้าเดี๋ยวพี่หมดเมนแล้วมันจะยุบลง
อืม อ่าเราก็เลยขอเป็น follow up ตอนที่อยู่บ้านหลังเก่าใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะแล้ว
ออกพอดี
ออกมาพอดีค่ะ ออกมานี่พอดี
อืมแล้วตอนนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะ ตอนนี้ยุบลงค่ะ ไม่ต้องผ่า
ถ้าอย่างนั้นพี่โอศึกษาตี่ลี่นิดหน่อยแล้ว
ใช่ค่ะรู้แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะทีนี้มองย้อนกลับไปที่บ้านหลังเก่า
ค่ะ
พอเราเริ่มมีความรู้จากการดูคลิปดูอะไร
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
มองย้อนกลับไปบ้านหลังเก่ามีอะไรที่คิดว่าผิดและทำให้เกิดสิ่งที่เราจะต้องผ่าตัดนี้ไหมคะ
เอ่อมีหม้อแปลงไฟอยู่ด้านขวามือของบ้าน
ของตัวบ้าน
ซึ่งเป็นตกกับผู้หญิง
อ่า
ถ้าค่ะ แล้วก็มีหลอดไฟ
อืม
ค่ะแล้วก็
หลอดไฟอยู่ไหนคะ
กลางที่นอนเลย
ของเรา
ใช่ค่ะตรงกับพี่เลย
ตอนคุณโอ๊ะพักอยู่อาศัยบ้านหลังเก่า เจอปัญหาสุขภาพมากมาย ถึงขั้นผ่าตัดถึงสี่ครั้ง แต่ปัญหาของเธอก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ไปฟังกันต่อเลยครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่ในชีวิตเลยก็คือเรื่องของการโดนโกงเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะพี่โอ
คือเหมือนคนเป็นญาติอะค่ะ ก็เหมือนมาทำเหมือนคล้ายๆกึ่งๆว่ามาบอกว่าเอาเงินไป
อืม
ให้ยืมเงินแล้วเขาก็เหมือนเอาเงินไปเหมือนคล้ายๆเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจพอดีช่วงนั้น
หมายถึงเขาขอยืมเงินเราเหรอคะ
เอาเงินน่ะไปไปเหมือนทำดอกทำอะไรแล้วก็มาแบ่งเราก็โดนโกงแบบเยอะมาก
ให้เรา กี่หลักนี่
เป็น แปดหลัก <laughs> ดึงคืนมาได้ประมาณแปดแสนแล้วก็เหมือนเราไปดึงมาตอนหลังอะค่ะเขาก็เลยล้มเลยแล้วเขาก็หนีไปเลยหายไปเลย
อุ้ยจริงเหรอ เออ แต่เป็นบทเรียนเนาะที่สำคัญ
ใช่ค่ะค่ะ
มากๆอันนี้ก็ต้องเผื่อคุณผู้ฟังที่ดูอยู่ด้วยตอนนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อเมื่อก่อนน่ะพี่จะถือคติว่าถ้าคนนี้มาด้วยเรื่องเจ็บป่วย พี่จะให้ยืมแล้วก็สองมาเรื่องให้การศึกษาลูกพี่จะช่วย
อืม อืมอืมดีเนาะ
แต่เหมือนแต่เหมือน พอตอนหลังๆอะช่วยเยอะไปอะ
ค่ะ
ก็กลายเป็นเราเดือดร้อนเพราะว่าคนที่เอาไปอะก็ไม่คิดคืน
อ๋อ
ค่ะ พี่ก็เลยตอนหลังพี่ก็พยายาม
ไม่ให้แล้ว
พยายามที่จะไม่ให้แต่ว่า ความรู้สึกว่าตั้งแต่อยู่บ้านเนี้ย ที่พี่แก้ตามที่อาจารย์บอกอะ
อืม
เอ่อบางคนที่ตอนบ้านเก่าที่ยืมอะที่คิดว่าหนี้มันน่าจะศูนย์ไปแล้วอะ
อืมเขาเอามาคืนเหรอ
ใช่ค่ะเขามาผ่อน ผ่อนทุกเดือนเลย
อุ้ย
ซึ่งก่อนหน้าที่อยู่บ้านเก่าอะเขาเที่ยวพูดเลยว่าเขาจะโกงเขาบอกไม่ใช้หรอก
อุ้ย
คุณโอ๊ะเธอมีปัญหาเรื่องของสุขภาพแล้ว ยังต้องมาถูกโกง จนเกือบหมดเนื้อหมดตัว แต่ยังมีอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้เธอถึงกับเสียน้ำตา เธอเสียใจ เจ็บใจกับเหตุการณ์นี้มาก จนยอมตัดสินใจเดินออกจากบ้านหลังเก่านั้นมา
อ่ะแต่มีอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้ชีวิตพี่โอ๊ตเลยจะต้องแบบเสียน้ำตามากๆเรื่องนี้คืออะไรคะ
อืม อืม ก็เรื่อง ปัญหาที่ว่าครอบครัวค่ะคนใกล้ชิดนะคะเออก็รักมาก นะรักรักเหมือนลูกเลยพี่ก็แบบรักมากอะ เลี้ยงมาคู่กับลูก
แล้วเขาให้เราออกจากบ้าน
เออ ค่ะ
หลังนั้น
ใช่ค่ะ
เขาเขาบอกยังไงให้ออกอะคะ
ก็เหมือนแบบก็พูดแบบว่าเอออยู่มานานแล้วนะอะไรเงี้ยยังไม่เรายังไม่ทันออกดีเลยก็เอาดินมาถมรอบที่เราออกเกือบไม่ได้อะพี่ก็ที่พี่ก็เลยต้องออกมาแบบอย่างด่วนเลยอะ
อ๋อเขาก็คือเป็นวิธีการเชิญเราออกโดยปริยายคือเอาอะไรมาถมปิด
ก็ค่ะ อืม อืม ถมดินรอบบ้านเลยก็เสียใจค่ะ
อยู่หลังนั้นมาสามสิบ
กว่าปี
ยังอยากอยู่บ้านหลังนั้นอยู่ไหมคะถ้าถาม
ไม่แล้วค่ะมันเป็นความโชคดีที่ถ้าเราอยู่เราอาจจะยังเจ็บป่วยยังอาจจะเจอปัญหาร้ายแรงแล้วเราก็จะไม่รู้จักว่าตี่ลี่ฮวงจุ้ยคืออะไรก็มองไปข้างหน้า
อืม อืม มีเปลี่ยนอะไรไปบ้างคะพี่โอ๊คหลังนี้เนี่ย
เปลี่ยนเยอะเยอะมากเลยนะคะ
เยอะเลยเหรอ
ค่ะบานประตูเป็นบานประตูผลักเข้าแล้วก็ปิดประตูลงรถเปลี่ยนเป็นหน้าต่างแทนแล้วก็ห้องน้ำไม่มีธรณี
<laughs> อืม ก็ย้าย พอย้ายมาเข้าบ้านหลังนี้ปุ๊บอยู่มาสองปีแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เออดีขึ้นมากค่ะ
ดีขึ้นมากเลย
ดีขึ้นมากการเงินอะไรเรากลับมาดีเหมือนเก่าเลย
อุ้ยเหรอ
ใช่ค่ะแฟนก็ยังบอกว่าเออมันยังไม่เดินเต็มนะเพราะอาจารย์เคยบอกว่าต้องสามปีโอเคมากเลยค่ะ
คือสัมผัสได้ว่าชีวิตเราแบบ
ดีขึ้นเยอะมากค่ะ
ดีขึ้นจากบ้านหลังเก่าเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้วันนี้เราก็เลยแบบอยากจะมาให้คุณผู้ชมได้เห็นเนาะว่าความเปลี่ยนแปลงอ่ะมันเปลี่ยนจริงๆค่ะงั้นวันนี้เดี๋ยวเราเดินดูบ้านใหม่ของพี่โอ๊คกัน
อืม เปลี่ยนจริงๆค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
ขอยังเรียกว่าบ้านใหม่นะคะถึงว่าจะสองปีมาแล้วเพราะว่าทุกอย่างดูใหม่หมดเลย
เออ ค่ะ
ดูกันว่าเปลี่ยนตรงไหนแล้วมันถูกต้องแล้วหรือยังนะคะแล้วมันดีขึ้นยังไงบ้างนะคะไป
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เอาละครับ เราก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณโอ๊ะกันแล้ว เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพ ปัญหาการโดนโกง ปัญหาครอบครัว ช่วงหน้าเราไปดูบ้านของเธอกันว่า มีจุดไหนที่ผิด ส่งผลซ้ำอีกหรือเปล่า พักสักครู่ครับ ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ช่วงที่สองของรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ช่วงนี้เราจะตามคุณแพรไปดูบ้านของคุณโอ๊ะกันครับว่า บ้านหลังใหม่จะถูกหรือผิดหลักตี่ลี่ฮวงจุ้ย และจะมีจุดที่ทำให้ส่งผลซ้ำอีกหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในสวนที่ร่มรื่นของที่บ้านพี่โอ๊ตนะคะพื้นที่ค่อนข้างเยอะเนาะใหญ่กว่าเดิมไหม
ค่ะ ค่ะ
ใหญ่กว่าหลังเก่า
ค่ะ
มีที่เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ดูปัจจัยภายนอกนะคะ
ค่ะ
จริงๆ ก็ไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าเราจะเจอหม้อแปลงไฟอยู่ทางแนวแนวขวามือคล้ายๆเดิม
ใช่ ใช่ค่ะ
เล็กกว่าเดิมไหมคะ
ค่ะ
เดิมที่เจอคือใหญ่อะค่ะ
ก็ประมาณเนี้ยค่ะ
ประมาณนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คืออยู่ขวาขวาเหมือนกันนะคะก็มีอยู่ลูกหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ ขวามือค่ะ
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเหมือน เอ่อ ทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีมุมจั่วหรือว่าอะไรนะคะ
ค่ะ
ค่อนข้างดูแล้วอยู่สบายเนาะ คุณผู้ชมชอบมากเลยนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้ดูข้างนอกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูในบ้านเนาะว่ามีอะไรที่
ค่ะ
จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องการโดนโกงนะคะ จะทำให้เกิดการเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์อะไรแบบนี้อีกไหม
ค่ะ
นะคะ ซึ่งพี่โอเองก็ทำไปเยอะแล้วแหละ แปลว่า อาจจะไม่มีแล้ว
อืม
เอ๊ะ หรืออาจจะมีหลงเหลืออยู่
ยยังค่ะ ยังมี <chuckles>
<laughs> ยังมีบางจุดที่เรายังไม่แน่ใจใช่ไหม เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ไป
ค่ะ
อือ อ่า ต้อนรับนะคะ อันนี้เป็นประตูที่ถูกต้องตามหลักของตี่ลี่ฮวงจุ้ย อันไหนแม่อธิบายหน่อย
บานผลักเข้านะคะ แล้วก็แปดสิบเก้า
อ่า
เซน
บานละ
บานละ แปดสิบเก้าเซน
แปดสิบเก้าเซนสูง
สูง สองร้อยสิบค่ะ
แล้วก็มีธรณีประตูที่เป็น ห้าคูณห้าเซน
ห้าใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
กระเบื้องเดียวกับพื้นไปเลย
พื้นค่ะ
สวยมาก คือถ้าเราทำตั้งแต่แรกอะเราสามารถดีไซน์อะไรแบบนี้ได้เลย
ฮะ ใช่ค่ะ
เข้ามานะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่นั่งเล่นนะคะมีดีไซน์ข้างบนก็จะเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
เหมือนเพดานสูง
ใช่ค่ะ
ชั้นสองก็จะมี
อืม
หน้าต่างบานใหญ่เพื่อให้แสงเข้าเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็เข้ามา
ค่ะอืม
จะเจอกับห้องหนึ่งห้องทางด้าน ซ้ายมือนะคะ เป็นห้องอะไรเอ่ย
อ่า ห้องนอน อ่า พี่ดูอาจารย์ก็เลยย้ายลงมานอนข้างล่าง
อ๋อ แล้วเดิมใครนอนคะ
เดิม อ่า เดิมลูกชายคนเล็กจะ
คนเล็กนอนอยู่ข้างล่าง
ค่ะ จะเอาห้องนี้ ก็เลยสลับกัน
แต่ว่าประตูเปิดมาชนเตียงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประตูตรงกับเตียงนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดหันหน้าไปหน้าบ้านเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หันหัวนอนคู่สามีภรรยานะคะไปทางซ้ายมือนะคะของคุณผู้ชาย
ค่ะ ซ้ายมือ
แต่ว่า มันตรงเป๊ะๆเลยอ่ะแม่ คือเราสามารถ
ค่ะ
เนี่ยเราขยับไปสุดไม่ได้เหรอแม่
ก็ ก็มันจะตรงหลอดไฟ
อ๋อ เราพยายามหลบหลอดไฟด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้นอนตั้งแต่มาอยู่เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่มาอยู่
อันนี้เป็น มีอะไรในนี้เอ่ย
ตู้ตู้ ห้องน้ำค่ะ
อ๋อ มีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนด้วย อ่านี่อ่ามาดู
ค่ะ
เป็นประตูหันข้างนะคะแล้วก็พื้นต่ำลงไปเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค ออกมาอันนี้มีตู้กั้น
ฮะ
อู้พระพิฆเนศสวยมาก
พี่ พี่จะทำ ร้อยเจ็ด แต่ไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่าคะน้องแพร <chuckles>
อ๋อ เดี๋ยวนะอหนูหาร้อยเจ็ดก่อน
เนี่ยค่ะ
มันร้อยเจ็ดไปชนไหนละแม่
ชนเนี่ย
เอียงเอียงอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
อ่ะข้างหลังนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้ไม่มีอะไรค่ะก็มีโซฟานั่งและนี่มีห้องน้ำ
ไม่มีอะไรแต่พยายามจะทำ อ่ะนี่คือห้องน้ำที่เดินมาจากประตูหน้าบ้านเข้ามาแล้วเจอห้องน้ำอันนี้หลังสุดแล้ว
ค่ะ อ่ะค่ะ ค่ะ
ห้องน้ำนะคะ พื้นต่ำลงกี่เซนแม่
อืม สิบเซนค่ะ
สิบเซนอันนี้
ค่ะ
ตอนแรกแผนเดิมเลยตอนสร้างอ่ะมันมันเป็นยังไงอ่ะ
มัน มันจะไม่ถึงสิบเซนค่ะ
อันนี้เป็นบันไดขึ้นนะคะแต่บันไดชี้ออกหน้าบ้าน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็เข้ามาในห้องครัวดูใหม่มากเลยเนาะมีโต๊ะทานข้าวที่เป็นวงรี
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็มีซิงค์ครัวมีเคาน์เตอร์นะคะมีปูนใต้ซิงค์ไหมนี่แม่
ค่ะ อ่า มีค่ะ
อ่ะก็ต้องเรียกว่ามีแต่ว่าทิศหน้าบ้านนะอยู่ทางนู้นเนาะ
ค่ะ
อันเนี้ยหันข้างนะคะแล้วก็จะมีรูปบรรพบุรุษอยู่ในห้องครัวนะคะหันข้างเหมือนกันนะคะหน้าบ้านอยู่นี่เนาะอันนี้หันข้างนะคะเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วอันนี้อะไรเอ่ย
อ่า อันนี้ห้องเก็บของค่ะ
ห้องเก็บของอยู่ในห้องครัวนะคะแล้วก็อันนี้
ค่ะ ครัวนอก ประตู
ประตูสุดท้ายที่ออกนอกตัวบ้านอ่ะ
สุดท้าย ค่ะ
ปึ๊บเขาจะมีมุงลวดก่อนนะคะแล้วก็
อืม
นี่เห็นไหมคะพี่โอออกแบบได้สวยงามมากนะคะก็จะมีธรณีที่เป็นกระเบื้องเนี่ยเป็นลายเดียวกันนะคะออกนอกตัวบ้านเป็นประตูนี่มีบานนี้อีกบานหนึ่งอันนี้ทำให้แพนนึกถึงบ้านคนสมัยก่อนอะเหมือนบ้านคุณย่าที่แบบทำครัวไทยอยู่ข้างหลังแล้วก็จะเป็นไม้ซี่ๆแบบเนี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
เนาะชอบมากเลยค่ะนะคะก็จะมีซักล้างมีครัวอันนี้มีปูนไหมนี่แม่
ไม่มี อ่า ไม่มีค่ะ
อ่ะนี่ไม่มีนะคะแล้วก็ตากพงตากผ้าเป็นเหล็กเนาะเป็นเหล็กดัดเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ปิดไว้คือล็อกแน่นหนานิดนึงเดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
<chuckles>
ออกมาจากห้องทานข้าวนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองเนาะเมื่อกี้ดูแล้วเนาะบันไดหันออกหน้าบ้านนะคะไปเชิญค่ะ ขึ้นมาชั้นสองเราจะเจอห้องหนึ่งห้องอันนี้เป็น
ค่ะ ให้อาโกนอน
อาโกนอนอ่าแล้วก็ อันนี้เป็นห้องพระนะคะเราดูห้องพระดีกว่า
ห้องพระ
หันไปทางหน้าบ้าน
หน้า ค่ะ
นะคะแล้วก็เหมือนจะอยู่ตรงกับประตูบ้านพอดีเลย
ใช่ค่ะ
ตำแหน่งนะคะ ข้างบนมีทั้งหมดสามห้องมีห้องอาโก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ห้องลูกชายคนโต
คนโตกับ
และลูกชายคนเล็ก
อ๋อที่ว่าประตู
ชนกัน
แต่จะเป็นอยู่ชั้นสองแล้วก็โซนหน้าบ้านสองห้องเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ อันนี้ห้องลูกชายคนเล็ก
เอาห้องนี้ก่อนไหม อันนี้คนเล็กก่อนนะคะโอ้มีสองเตียงล่ะแม่
ค่ะ อ๋อ อันนี้เขา เอาไว้ดูทีวี
อ๋ออันนี้เป็นที่นั่งดูทีวีแต่เตียงนอนจริงๆอยู่ทางนู้น
ค่ะอันนี้เขานอนใช่ค่ะ
อ่าก็คือถ้าหันหน้าไปหน้าบ้านหันหัวไปทางซ้ายมือเนาะลูกชายนะคะแล้วก็
ซ้ายมือค่ะ
มีห้องน้ำในห้องนอนเหมือนกัน
มีค่ะ
แล้วก็ไฟ คล้ายๆกับของแม่เลยเนาะ
เหมือนค่ะเหมือนกันเลย
ก่อนที่เราจะไปฟังบทสรุปกันว่า เพราะอะไรบ้านหลังนี้ถึงอยู่แล้วมีแต่ปัญหา เราไปฟังกันว่ามีจุดอื่นจุดไหนบ้างที่ผิดหลักตี่ลี่ฮวงจุ้ย
เอาครับวันนี้เรามีเรื่องราวของบ้านของคุณโอ๊ะนะครับซึ่งบ้านหลังนี้ย้ายออกมาจากบ้านหลังเก่าดีกว่าครับเรื่องราวของบ้านหลังเก่าเป็นเรื่องมหากาพย์เลยครับว่าบ้านหลังเก่ามีปัญหาทั้งการผ่าตัด มีปัญหาหลายเรื่องนะครับที่ทำให้เขาต้องย้ายออกจากบ้านหลังนั้นเพื่อมาอยู่บ้านหลังใหม่ซึ่งเป็นที่มรดกนะครับแล้วการที่เขาต้องการสร้างบ้านหลังใหม่เนี่ยเขาต้องการว่า บ้านหลังนี้จะสามารถตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตของเขาได้ไหมซึ่งเขาอาจจะเจ็บช้ำจากบ้านหลังเก่าโดยคนที่เขาเลี้ยงดูมากับมือ นะครับเรามาดูกันว่าตี่ลี่ฮวงจุ้ยจะสามารถแก้ปัญหาของบ้านหลังใหม่ของเขาได้ยังไงตอนนี้เรากำลังเข้ามาอยู่ในตัวบ้านของคุณโอนะครับซึ่งบ้านหลังนี้ได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขให้มันถูกต้องตาม ศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยโดยประตูเป็นบานผลักเข้านะครับ มีห้องนอนมีห้องน้ำห้องน้ำอยู่ในห้องนอนก็มีกำแพงตัวหนึ่งที่กั้นให้แบ่งแยกระหว่างห้องนอนกับห้องน้ำในตำแหน่งเตียงนอนมีไฟที่ส่องลงเตียงนะครับแต่เฉียดเตียงนะครับตรงนี้ถือว่ายังไม่มีผล มีห้องน้ำด้านนอกที่อยู่ด้านข้างต่ำลงปิดประตูทางเข้าลงรถนะครับนี่คือจุดหลักๆของศาสตร์ตี่ลี่ฮวงจุ้ยโดยตรงเลยครับว่าส่งผลเสียอะไรเขาปิดจุดเสียของเขาหมดแล้วและตอนนี้เรากำลังขึ้นชั้นสองกันนะครับพอเราขึ้นชั้นสองมาเนี่ยสิ่งที่อาจารย์เห็นนะครับก็คือตำแหน่งของห้องนอนครับจะเป็นห้องอาโกห้องลูกชายคนโตห้องลูกชายคนเล็ก สิ่งที่เห็นเลยปัญหาตอนนี้ก็คือไฟนะครับการเฉียดเนี่ยก็ถือว่าอาจจะมีส่งผลได้โดยไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะครับผมก็เลยแนะนำว่าเป็นไปได้ให้ขยับไฟนะครับถ้าไม่ขยับไฟก็ให้กางมุ้งนอนนะครับแต่ประเด็นหลักตอนนี้ที่เห็นเลยก็คือห้องอาโกนะครับซึ่งอาโกเนี่ยนอนหันหัวทางขวามือนะครับหัวนอนทางขวามือแต่ว่าบนหัวนอนมีแอร์อยู่บนหัวนอนอันนี้อันตรายมากครับอยากจะแนะนำให้ย้ายแอร์ออกถ้าย้ายไม่ได้ก็กางมุ้งนอนครับอันนี้ก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งในการแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพครับ
เราก็ได้เดินดูทุกซอกทุกมุมของตัวบ้านกันแล้ว แล้วรู้ว่าจุดไหนถูก จุดไหนผิดบ้าง ช่วงหน้าเราจะมาฟังบทสรุปกันชัดๆว่า เพราะอะไรคุณโอ๊ะถึงเจอปัญหาเหล่านี้ และบ้านหลังนี้อยู่แล้วจะส่งผลอะไรอีกหรือเปล่า พักสักครู่ครับ ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย ช่วงที่สามของรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ช่วงนี้เราจะมาฟังบทสรุปกันชัดๆเลยครับว่า เพราะสาเหตุอะไรบ้านหลังเก่าอยู่แล้วถึงมีแต่ปัญหา และบ้านหลังใหม่นี้อยู่แล้วจะเกิดปัญหาอะไรอีกหรือเปล่า ไปฟังกันเลยครับ
เอาละครับเรามาสรุปบ้านหลังนี้กันดีกว่าครับซึ่งประเด็นหลักๆของบ้านหลังนี้เนี่ยถูกสร้างมาตามแบบของตี่ลี่ฮวงจุ้ยโดยถูกต้องแล้วนะครับแต่ผมจะอธิบายในการที่เป็นแนวทางของบ้านหลายๆคนนะครับเพราะว่าบ้านหลังเก่าเราไม่สามารถไปดูได้แล้วตอนนี้บ้านหลังใหม่เขาสร้างถูกต้องแล้ว ประเด็นของการโดนโกงนะครับอาจจะเป็นพื้นที่มีเนินธรณียกสูงขึ้นมานะครับในตัวบ้านมีพื้นมีเนินปูนมีเนินใต้ซิงค์อันนี้เป็นกรณีของการถูกโกงนะครับหรือห้องน้ำนะครับมีธรณีขวางไว้อยู่หน้าห้องน้ำอันนี้ก็เก็บเงินไม่ได้ก็ถูกโกงอีกเหมือนกันนะครับนี่คือจุดแรกที่จะต้องดูก่อนเลยว่าถ้าเรามีการถูกโกงของ สิ่งภายในตัวบ้านน่ะต้องดูที่ไหนก่อน จุดต่อมาถ้าปัญหาเรื่องสุขภาพเราไปดูที่ตำแหน่งของห้องนอนกันก่อนครับห้องนอนถ้ามีห้องน้ำในห้องนอนถ้าไม่แก้อย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับในตำแหน่งของบ้านหลังนี้นะครับที่มีฉากกั้นมีกำแพงกั้นแล้วแบ่งแยกระหว่างห้องนอนกับห้องน้ำอันนี้ถือว่าอันตรายครับโรคไตจะถามหานะครับแล้วก็ตำแหน่งของหลอดไฟทุกดวงที่ส่องลงเตียงหรือเฉียดเตียงก็ตามนะครับถึงอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ในอนาคตอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ได้ถ้าเตียงคุณมีการขยับขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับก็แก้ไขโดยการกางมุ้งก็ได้หรืออาจจะเป็นการ ขยับไฟออกไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางแก้ปัญหานะครับเราก็ไปดูถึงสภาพแวดล้อมภายนอกถ้ามีหม้อแปลงไฟทางสามแพร่งอันนี้ก็ส่งผลเรื่องสุขภาพโดยตรงนะครับถ้าใครมีปัจจัยเราหลักๆพวกนี้อยู่ในบริเวณบ้านก็คำนึงถึงไว้นะครับ ถ้าใครมีจุดหลักๆที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางสามแพร่งธนูลมหม้อแปลงไฟก็ให้คิดคำนึงถึงสิ่งแรกเลยครับว่าปัญหาสุขภาพจะตามมาทันทีก็หาวิธีการแก้นะครับก็เป็นกระจกก็ได้น้ำเต้าก็ได้นะครับไปปกป้องไว้หน้าบ้านมีสิงกิเลนคู่หนึ่งไปตั้งไว้หน้าบ้านอันนี้ก็จะช่วยปกป้องให้นะครับอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้บ้านหลังนี้นะครับให้ผ่านวิกฤตมาแล้วนะครับมาสร้างบ้านหลังใหม่แล้วบ้านหลังนี้จะเป็นโจทย์ของคุณเลยว่าจะสร้างความสำเร็จให้คุณไปอีกไกลครับ
วันนี้ทางรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ต้องขอขอบคุณคุณโอ๊ะมากๆนะครับ ที่มาเล่าเรื่องราวชีวิต มาเปิดเผยปัญหาเพื่อเป็นอุทาหรณ์และเพื่อเป็นแนวทางในการปรับเปลี่ยนแก้ไขบ้านที่อยู่อาศัยเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น และทางรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ก็ขอให้คุณโอ๊ะสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ผ่านเรื่องราวแย่ๆไปให้ได้ และขอให้เริ่มชีวิตใหม่ที่สวยงามนะครับ
เอาละครับเรามาสู่ช่วงของการถามตอบนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับวันนี้เราจะมีโจทย์ของคำถามว่า การปลูกต้นไม้ใหญ่นะครับทำไมถึงปลูกหน้าบ้านไม่ดีครับหลักการของฮวงจุ้ยเราบอกแล้วว่าเราต้องการกำหนดลมกับน้ำให้เข้าหาเราถ้าเรามีต้นไม้ใหญ่ขวางอยู่หน้าบ้านแสดงว่าลมตัวนั้นจะไม่สามารถวิ่งทางตรงวิ่งเข้าหาบ้านเราได้เลยนะครับแล้วสิ่งที่มันจะตามมาถ้ามันวิ่งผ่านต้นไม้ก่อนที่จะเข้าบ้านมันจะส่งผลไปถึงเรื่องโรคเบาหวานได้นะครับโดยหลักการแล้วการปลูกต้นไม้ใหญ่จะปลูกขนาบข้างได้หรือด้านหลังได้ยิ่งดีนะครับยิ่งดีเพราะว่าถ้าเป็นด้านหลังเนี่ยมันจะถือว่าเป็นภูเขาที่เป็นแบ็คให้เราอยู่ด้านหลังได้เลยต้นไม้ใหญ่ควรปลูกด้านหลังโดยตรงเลยครับปลูกด้านหน้าไม่ได้แต่ถ้ามีแล้วนะครับทำยังไงตัดสิครับ นะครับแล้วถ้าแบบว่าจานถ้าอยากจะเก็บไว้หนูอยากจะทำยังไงได้บ้างก็ให้อีกโจทย์หนึ่งว่าถ้าต้นไม้ใหญ่อันนั้นไม่อยู่ตรงประตูทางเข้าบ้าน ก็ยังพออนุโลมให้ได้นะครับแต่ยังไงก็ยังไม่ดีเท่าที่ไปอยู่ด้านข้างหรือด้านหลังอันนี้จะมีประโยชน์นะครับถ้าใครมีอยู่ด้านหน้าถ้ามันไม่เกะกะหรือมันไปขวางประตูหน้าเข้าทางหน้าบ้านเลยยังพออนุโลมให้แต่ก็ตัดกิ่งก้านสาขาให้มันดูไม่รกไม่เป็นพุ่มเยอะแยะมากมายอันนั้นก็ยังพอให้ได้
ถ้าคุณมีคำถาม อาจารย์มีคำตอบให้คุณแน่นอน ใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้ เข้าไปดูกติการ่วมสนุกที่หน้า Facebook Fanpage รายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยได้เลยครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไร ปัญหาจะหนักแค่ไหน ห้ามพลาดนะครับ กับรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ย ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายโมงสิบห้าทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก